สวัสดีครับนะครับพี่ๆวันนี้จะพามาพบกับพระขุนแผนผงพราย ที่ มีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่นะครับที่ ผมก็เคยได้ไปเห็นกับตาตัวเองนะครับ นี่คือพระขุนแผนพาย สัตตมหาภูต รุ่นเทพรัญจวน ของหลวงพ่อสวัสดิ์ ภูมิสาโลวัดป่าแสนอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่คือศิษย์เอกที่เป็นพระภิกษุของอาจารย์เปล่งบุญยืนหรือพ่อเปล่งบุญยืนนะครับ ก็สมัยก่อนนะครับใครเคยดูคลิปเก่าๆของอาจารย์สวัสดิ์เนี่ยก็จะเล่าถึง ไปร่ำเรียนวิชากับพ่อพ่อเปล่งบุญยืนหรืออาจารย์เปล่งบุญยืนนะครับ ก็อาจารย์เปล่งนี้เป็นครูใหญ่ด้วยนะเป็นอาจารย์นะครับเป็นครูคุณครูในสมัยก่อนนะครับ ถ้าเราว่าสมัยก่อนเนี่ยไปหามวลสารไปหาผงพรายกันเนี่ยอาจารย์เปล่งขี่มอไซค์นะอาจารย์สวัสดิ์เป็นคนสอน <laughs> อาจารย์สวัสดิ์อาจารย์สวัสดิ์เป็นพระนะครับก็ขับมอไซค์ไม่ได้นะช่วงนั้น <laughs> ท่านก็เล่าด้วยอารมณ์ขันนะครับถ้าใครได้ดูคลิปเนาะก็ถือว่าเป็นศิษย์ที่สืบทอดพุทธาคมของ อาจารย์เปล่งจริงๆนะครับแล้วก็ได้เชื้อพรายสัตตมหาภูตสืบทอดพรายห้าสิบเก้าตนสืบทอดพรายแม่มะลินะครับมาจากอาจารย์เปล่งนะครับสายตรงของแท้ก็คืออาจารย์สวัสดิ์ภูมิสาโลองค์นี้แหละนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยสัมผัสกับท่านนะครับ ผมเนี่ยเคยไปลงน้าหน้าทองกับท่านด้วยเคยไปลงสาริกาลิ้นทองกับท่านด้วยนะครับแน่ไม่น่าเราพูดไปแล้วหลายๆท่านติดคลิปของผม <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับมีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวว่างๆจะนำมาเล่านะครับก็ ก็ปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันหลายๆอย่างเนาะก็ตามความเชื่อมันก็ดีขึ้นนะครับในในความรู้สึกของเรานะครับลงหน้าหน้าทองลงสาริกาลิ้นทองนะครับท่านเป่าเป่าแผ่นทองเนี่ย เป่าแผ่นทองนะครับแผ่นทองคำเปลวนะครับพี่ๆท่านแปะและเป่าแผ่นทองคำเปลวนี่หายไปเลยนะครับท่านบอกด้วยนะ มีกล่องบอ มามาถ่ายคลิปเออมาถ่ายวิดีโอเอาเออท่านท่านพูดอย่างนี้เลยนะผมก็เลยให้ตากล้องผมเนี่ยถ่ายนะครับแต่ตอนนั้นน่ะก็คือยังไม่ได้ทำช่อง YouTube เนาะแต่มีคลิปนะครับแบบ ก็ก็งงเหมือนกันนะครับใช้แค่ลมปากเป่าไปเนี่ยแผ่นทองคำเปลวที่แปะเราเนี่ยหายไปเลยนะครับ หายจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับท่านท้าเลยนะครับท่านบอกว่ามามาถ่ายคลิป <laughs> นะครับ เอาละอันนั้นเป็นประสบการณ์นะครับวันนี้ก็มีพระของท่านมานี่คือ อ่าสัตตมหาภูตเนี่ยหมายถึงว่ามีพายเจ็ดตนที่ท่านได้เก็บรักษาและสืบทอดมาจากอาจารย์เปล่งนะครับก็ใส่อยู่ในมวลสารรุ่นนี้ นะครับและมีส่วนผสมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เนื่องจากท่านได้มวลสารมาจาก อาจารย์ ชินพรสุขสถิตก็มาปลุกเสกด้วยนะครับที่วัดป่าแสนอุดมวันนั้นคนเป็นพันครับปีห้าแปดผมเรียนอยู่ ปีสามนะครับจะขึ้นปีสี่นะผมเรียนอยู่ราชภัฏอุบลนะครับวัดป่าแสนอุดมมันอยู่ใกล้ๆครับทางไปเซ็นทรัลนี่แหละนะครับ ปลุกเสกเสร็จแล้วก็รำนางอัปสรานะครับตัวแทนของเทพรันจวน คำว่าเทพรันจวนเนี่ยหมายถึงอะไร คือหมายถึงว่าใครได้ห้อยได้แขวนแล้วเนี่ยนะครับอิทธิฤทธิ์ของพ่อพายแม่พายเนี่ย ยังขนาดเทพยังรันจวนยังคิดถึงนะพูดง่ายๆเอาเอาเอาอุปมาอุปไมยง่ายๆนะครับวันนั้นน่ะลำแบบคือเขาเรียกว่าท่าลำอะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่าลำแบบให้เทพนะเออคือมนุษย์เราเห็นแล้วยังหลงไหลยังรักใคร่ประมาณนั้นแหละนะครับลำแบบโอ้โหดอกไม้นี่ปลิวไม่รู้มาจากไหนนะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ นี่ปลุกเสกรุ่นนี้แหละนะครับคนเป็นพันจริงนะไปวันนั้นนะครับเพราะว่าไปมีการแจกพระด้วยนะครับมีพระแจกแล้วครับแล้วก็ใครจองศูนย์จองก็ไปรับพระกันตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับผมยังจำได้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูเลย <laughs> เนี่ยผมยังจำได้นะครับ นอกจากจะมีพรายสัตตมหาพูดแล้วยังมีพรายห้าสิบเก้าตนนะครับผสมอยู่ในนี้และที่สำคัญก็คือผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมที่ พระราชที่หลวงปู่สวัสดิ์เนี่ยได้มาจากอาจารย์ชินพรนะครับก็ถือได้ว่าครบเครื่อง ถือได้ว่าเป็นขุนแผนผงพรายที่ที่น่าสะสมนะครับเทพรันจวนด้านหลังจะมีหลายแบบ ด้านหลังบางครั้งเนี่ยจะฝังอ่าเป็นพระนาคปก แต่ตะกรุดแล้วก็นัมเบอร์เนี่ยมีแน่นอนแต่บางองค์เนี่ยจะติดบางคนจะเห็นเป็นคล้ายๆนางกวักลักษณะนี้แหละนะครับเป็นแผ่นเงินแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นางกวักนะครับท่านบอกว่านี่แหละคือพราย เป็นตัวแทนของแม่พรายที่สถิตอยู่ในวัตถุมงคลแต่ว่ายกมือกวักเหมือนเป็นนางกวักนะที่จริงไม่ใช่นะครับที่จริงไม่ใช่อันนั้นนะแบบโอ้เป็นที่ใฝ่หากันมากนะครับ แต่องค์นี้ที่ได้มาเนี่ยเป็นเนื้อสีดำเนื้อสีดำตอกโค้ดและหมายเลข ตอกโค้ดและหมายเลข นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงก็ผสมมวลสารที่ที่ผมได้กล่าวมานะครับชัดเจนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย พระสวยงามมากครับพระสวยงามมากอาจารย์สวัสดิ์นะครับ นี่ฮะ ดูโหสวยงามครับพิธีปลุกเสก สุดยอดยิ่งใหญ่นะครับหลวงปู่เขียนก็หลวงปู่เขียนที่อยู่เขื่องในนะครับก็ก็มาร่วมสำนักสงฆ์วัดป่าช้าโพนสิมนะก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับพระเกจิดังของอุบลนะฮะเนี่ยปลุกเสกปีห้าแปดครับตอนนั้น ก็โอ้โหได้ข่าวว่ามีผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมมาด้วยมาผสมอยู่ด้วยนะครับคนก็ยิ่งใฝ่หาและอาจารย์สวัสดิ์นี้ก็เป็นศิษย์สายตรงของพระของอาจารย์เปล่งบุญยืนยิ่งสายตรงเข้าไปอีกเกี่ยวกับสายพรายนะครับก็ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่บอกเลยว่าพิธีนี้เสกนี่ยิ่งใหญ่จริงๆเสกใหญ่จริงๆนะครับพระเกจิเต็มวัดเลยมามาปลุกเสกนะครับเพราะว่าท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับเพราะลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับสมัยก่อนท่านยังแข็งแรงเนี่ยต้องโทรจองคิวนะครับที่จะไป อ่าลงหน้าหน้าทองเพราะว่าท่านจะต้องไปที่มาเลเซียนะครับเพราะมีลูกศิษย์อยู่นั่นเยอะก็ไปให้ท่านเจิมร้านค้าร้านขายให้และก็ลงหน้าหน้าทองให้นะครับโอ้โห เนี่ย แต่ทุกวันท่านท่านก็จะก็ชราภาพเนาะนะฮะ เป็นเนื้อสีดำครับ นี่ฮะคุณนี่คือพระขุนแผนที่ผสมทั้งผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมที่มาชัดเจนมากครับได้มาจากอาจารย์ชินพรสุขสถิตนะครับและท่านก็เป็นผู้ถือครองพรายที่มีชื่อเสียงของอาจารย์เป่งบุญยืนด้วยนะไม่ธรรมดานะรุ่นนี้ เรียนตามตรงว่าไม่ธรรมดา และเป็นพระพร้อมกล่องนอนกล่องนะฮะเป็นเช่ามานี่นอนกล่องเทพรันจวนนะครับวัดป่าแสนอุดมนะครับ รุ่นเทพรันจวนถ้าได้ห้อยได้แขวนแล้วขนาดเทพยังรันจวนเทพยังคิดถึงว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> เอาจริงๆนะครับ <laughs> ไม่ล้อเล่นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ไปสัมผัสกับท่านมาแล้วท่านเมตตามากจริงๆนะอาจารย์สวัสดิ์นะครับเนี่ยฮะ สวยงามครับโอ้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สายเมตตาแห่งอุบลเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะ หากชอบและสนใจ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับพี่ๆนะครับก็ใช้เบอร์นี้ add LINE กันเข้ามาก็ได้นะครับหากใครชื่นชอบนะครับ โอเคครับสวัสดีนะครับ